สวัสดีครับโกคนวันนี้มาเจอ่องเรื่องชิดเคยนะจ๊ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Dead Red Dead Redemption นะครับผมหรือชื่อไทยที่ชื่อว่าแดนเทเรชนคนชำมลาบาภาค2นะครับผมอ่าถ้าใครผ่านมาดูก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมอ่าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับผมไปลุยในเรื่องเลยไปกัอนอืม well, นี่เพื่อนเร no าเหรอยังเจ็บสาหัสอยู่เลยอ่ะ ยังอยู่เหรอไม่ใช่น่ายังอยู่ยังไปนี่ในที่แรกนึกว่าตายไปแล้วนะครับเนี่ยใช่มึงป้อนมาครับฮะได้เวลาปุ้นรถไฟแล้วโหเดี๋ยวเราต้องไปปนรถไฟแล้วเนี่ยเรื่องสนุกจะเกิดขึ้นแล้วสิ ลูกเมียของคนที่เจ็บนี่มาหาเหรอนี่ลูกชายมาดูมาดูอะไรอีกโอเคือบิลเขาไปเตรียมการไปวางระเบิดก่อนแล้วสินะ Why are we doing this? We would We're laying low. What do so, you want from me, Jose? I don't want any more folks to die, Dutch. What Look at me. We're living. Even you. But we need oh, money. Everything we have is no. in no. Blackwater. You fancy heading back there? No. Listen, Dutch, I ain't trying to undermine you. I just. I just want to stick to the plan, which was to lie low and then head back out west. Now, suddenly we're about to rob a train. What choice have we got? Leviticus Cornwall's no joke, Dutchie. Well, who is Leviticus Cornwall? Yeah, he's a big railway magnate, sugar dealer, oil man. Well, how good for him. Sounds like he has more than enough to share. Dutch! Gentlemen, it is time to make something of ourselves. Get your horses ready. We have a train to rob. <laughs> โอ้ oh, ออกมาไปแล้วนะเนี่ยอนะ่ะทุกคนพร้อมแล้วไปกันนี่ไอพวกเราขี่ม้ามาละเมื่อกำลังใช้เข็มทิศคุณสามารถกดอะไรเนะ okay, นี่ย ALT เหรออ๋อส l o w ให้ขี่ม้าก,กับแก๊งให้แตะสองครั้งเพื่อทำความเร็วและแตะสองครั้งเพื่อชะลาลองอ่าชิปสองที <could come S 1> เร่งเลย let's go, <S go. ีขี่กันซิ่งๆไปเลยอ,นนอันนี้อันนี้อันนี้มึงเรียกว่าเร็วแล้วเหรอ,อแต่ยุคนั้นก็น่าจะเร็วแล้วน,นะถ้าขี่ม้ากันแบบเนี้ยซิ่งม้ากันซิ่งม้ากันละ,นละจ่อจ่อจ่อซิ่งไปอ๋อตอนนี้คือดัชเกากำลังแนะนำแผนนะผมกำลังบอกแผนกับทีม Mr. Quayle, Mr. car. You and me, Morgan. Bred. have you got a problem with that? Not if you keep your head for once. You worry about yourself, huh? Enough! After Bill blows the tracks, we're gonna need to move fast. Is everyone clear on what they're doing? Yep, Crystal. Yes, Bob. Good. Let's okay. to... right. try. Right. มาหี่มามากันเป็นหมู่นนะเออเดี๋ยวช่วงคาสีนนี้เดี๋ยวลุงจะขอข้ามหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะนานไปหน่อยเนาะคิดโอ้อันนี้คือเราลงเขาแล้วเหรอครับเนี่ยโอได้ออกมาจากหีมะสักทีเริ่มเห็นใบไม้ไมใบหญ้าเขียวๆละเห็นแต่หิมะขาวพโพลนผมจะเจอแดดกับเขามั่งอยู่ที่ที่มะตลอด นี่ต้นไม้ใบเขียวใกล้แล้วใกล้ออกจากที่หนาวแล้วจะมาสู่ที่อบอุ่นแล้ว under question many we then we Blackwater times same mistake So this to to back you m do go How That's a lot of damn money to leave sitting for too long. It would be crazy to go back there now. The place will be swarming with Pinkertons. We go back when I say we go back, and that's the end of it. Money's safe. You'll just have to trust me. And if the O'Driscolls are right, there'll be a stack of railroad bonds on this train. Good money, once we work out how to cash through. ดูมึงเลือกเส้นทางดิเลือกเส้นทางอย่าเคยมาเไงเก่งทิ้มหายเลยแทงน้ำอยู่นั่นบิวอยู่ตรงนั้นเหรออ๋ออาณนไครนะ่ะกำลังเดินไปลังรถไฟอ๋อนี่อ่เขาชื่อบิลกำลังไปวางระเบิดตรงลัางรถไฟไปตรวจบิลได้ครับผม พาอมึงนั่งม้ากันเชียวเียวไปเดี๋ยวกูลงไปหาบิวไว้ได้มาลงมาลงมาชูกี่ม้าไปหาบิวหน่อยลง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 นั่นไงอุย hey, นั่นไงบิวกำลัง yeah. <Yeah>. ติดระเบิดอยู่เลย ผมได้ช่วยอะไร okay, <sure. S 1> อ๋อก็คือให้เราลากสายนี้ไปที่ก้อนหินตรงนู้นโอเคครับผมถือม้วนสายชนวนกด R มาค่อ,อยๆลากไปไม่เอานะเพื่อนตูกกำลังลากสายชนวนระเบิดไม่เอานะได้ามไมบึ้มนี่พีคมากเลยนะ ต่อสายชนวนเข้ากับที่จุดระเบิดมานะค่อยๆลากมาผมค่อยๆลากค่อยๆลากค่อยๆลากมาถึงแล้วยังไงให้ผมให้เราตัดสินะต่อสายชนวนเอาจริงดิให้เราต่อเองให้เราต่อให้เลยเหรอโอเค <All right. S 1> แค่นี้ใช้ได้ไน่ใจแนละ้ว บิวว่าไหวให้ผมไปรวมกับเพื่อนนะคนบอกว่าให้ผมไปรวมผมก็ไปรวมแล้วนะบิวขี่มา้าก่อนขึ้นมาขึ้นมาไป <c oughs> พเพื่อนอยู่บนเขาโอ้โหแม่งมีหกคนรวมเราจะยืนแอคทำเทพเป็นจิดประจันบาลหรือไงเนี่ยอ๋ออย่าทำพลาดครับครับครับผมจะไม่พลาด w e l soon find out. อีกเดียวรู้กัน okay? I think so. Okay, cover your faces. Train should be here any minute now. กดแท็บเพื่อแสดงเมนูอาวุธเปลี่ยนเมนูไอเทมคือเปลี่ยนอะไรอะ่ะเปลี่ยนเป็นปืยนยาวเนี่ยก,กด X อ่ะเดี๋ยวกดแท็บแล้วออกด X X คืออะไรเปลี่ยนเมนูไอเทมมาเอาปืนยาวก็ได้วะ อ๋อนี่คือให้เราเปลี่ยนปืนเอาลูกเอาลูกโม่แล้วกันสบายสบายอ๋อเดียวเดียวเดียวเราลืมซิกเนเจอร์ของโจนไม่ได้ยังไงเนี่ยอ่าไอเทมเออนี่ไง ลืมใส่ผ้าปิดปากเลยโอ้โห,โหจะป้นรถไฟจะป้นเขาทั้งทีลืมใส่ผ้าปิดปากจะบ้าเดี๋ยวเขาก็จำเราได้หมดเนาะก็งงไม่ได้ทำไรเน,นี่ยมีพลาดปิดปากทุกคนเลยเราทุกคนรู้แล้วต้องทำอะไรไหมไหดูบิวบิวบิวจะบึ้มได้ไหรือไม่เอาแล้วนะนะเปี้ยง อ้าว a, เฮียเกิดอะไรขึ้นอ้าวอ้าว no, สับ <what? S 1> ระเบิดไม่แตกอ้าวสรุปคือสับระเบิดไม่แตกแผนเสียเราไปเราต้องไปทำอย่างอื่นต่อใช่ไหมกระโดดไปที่รถไฟอ๋อนี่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 โอ้กระโดดโ <we> อ้โหเอาเอาเฮียเพื่อนกูตก oh. อ๋อคุณนึกว่าตายไม่เป็นไรโอเคแล้วโอเคโอ้อันนี้ก็อีกคนก็เกือบล่วงมาไอ้กูรู้กูรู้ถ้ามึงไม่ลื่นมึงคงไม่ลงมาอยู่ตอนในสภา,ภาพนี้หรอกขึ้นมามาดึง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 ,ดงโอ้สวยถึงเวลาบนรถไฟไหนถือถือลูกโมโ่กันถ้าเป็นหนูกข้าบอ,อย ไม่มีคนอื่นมาช่วยแล้วชันทนาสองคนแล้วโอ้โหนี่ยีดเขาช้มีดเข้าข้างหลังไห้ด้วยเหรอก็อคือเรากดคอโนโทรลเราต้องแอบสเตลไปเหรอไหนไหนเราลองสเตลดูนะสะเตลนี่คือมันให้เรากดอะไรเนี่ยอจ๊ะเ,เข้าก,ากลางอกเลยมึงไอ้สั์ตอนเราประจานได้สัตระอ้ย่ะมาแล้ว เนี่ยกูะจะมีสเตลซะหน่อยเออเปรียงๆหัวแตกโอ้พี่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 กระโยกเร็วเกินโอ้โห่ะโอ้แตกเออใช้เดสไอยนได้สินะปนนเปรียงหลบอะไร คินเหรอว่าไม่เห็นเนียนไปไหมท่านในความที่เป็นโจนนผมลวลรามศพแ๊บขอวลามศพหน่อยวลรามวลามศพวลามศพแต่งตัวผู้ดีมากเลยไม่น่ามาตายในสภาพนี้เลยชัยาบำรุงสีเหลืองเหรอเก็บเงินสาิสี่เส้น นี่คือเราต้องขึ้นไปสินะเี้ยงเี้ยงเฮนจ์จอเออล้มทั้งยืนเลยมึงเรียบร้อยฉันโอเคก่อนฆ่าเอ้ยก่อนก่อนไปต้องค้นก่อนต้องรีบอยู่รถไฟโอเคกูจะรีบไปแล้วกันอยู่รถไฟแล้วกันเอาเฮียไต่ศพตกเลยเออเฮียเอ้า โอ้โห oh. เอา้าเนี่ยตัวน็อกตัวน็อกตัวน็อก,สล,กสลับสลับสลับตีซอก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 เอ้ยไหลโขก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 เออโอ้หนี่ออกตกไปคงไม่ตายมั้งครับผมไปข้อเคลื่อนจากได้ครับผมนี่มาข้อเคลื่อนจากกดอีพอยด์รถไฟมาสับเบกรกล้อล็อกเลย มีไฟล่ะแป๊บๆกันเลยทีเดียวโอ้นี่คือเราต้องแอบก่อนแล้วใช่ไหมนี่ก่อนโป้งโป้งโอ้โหคอช็อตเอตช็อตไหนไหนตรงนู้นเหรอเฮ้ยพี่ยืนยืนเป็นเจมบอลเลยพี่พี่ยืนเป็นเจมบอลเลยพี่ตอนนี้เพื่อนเราพวกศัตรู ไปไหนพี่ไปไหนวิ่งโอ้ว ja ิ่งวิ่งตีข้างเลยไหมเออสวยอูมเอไหนไอ้หนูไอ้เพื่อนกลัวเรามาช่วยละยี่ช่วยยิงแล้วยิงยังไม่หมดเหรอกี่ตัวมาเนี่ยโอ้โหมาอีกมาอีกเทียบเลยมาอีกเทียบมาอีกเทียบไหนเนี่ยตรงไหนวะเนี่ยโอ้ย เดซไอโอ้โหเฮียเดซไออะไรอ่ะเข้าเบ้าตาเราหนึ่งดอกเลยตึ้ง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 โอ้ยเข้าเบ้าโอ้ข้ากกหูเลยหลบอะไรมาหลบททำไมตรงนี้โอ้ยเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วสวยเลยสวยเลยเพื่อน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 เรามาแล้วกำลังเสริมมาแล้วรีบเอาเงินแล้วรีบไปเลย เขาคัดซีน,นเราไม่ได้ตั้งเกมาฆ่าห้องนายโอโหเป็นโจรโคตรคุณธรรมเลยป้นแต่ไม่อยากฆ่าแต่เมื่อกี้ที่กูยิงไปคืออะไรวะโ จะเปิดหรือไม่เปิดไม่เปิดกูจะเบืมหลังรถไฟไอ้กูจะบื้มตู้อะอ๋อไม่ใช่บึ้มดิโอ้โหทำไมดูวิธีมันโบราณจังเลยวะคลิกรัวๆก็ยิงวุ้นข้างเอวเร็วๆทำไมทำไมวิธีมึงโบราณจังเลยวะเชี่ย เขาไม่เปิดประตูมันก็ยิงเสรประตูเหล็กเออนี่วิธีที่ถูกต้องนี่ดูกับผมทำนี่ถ้าเอาใดัดไม้มาติดแม่งเลยแบบนี้นี่ของจริงไอ้เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้เล่นเรียกว่าลิเกสัตจ <c oughs> ักปืนยิงประตูเหล็กป่ะนี้นี่ครับ <c oughs> เราเฮียอ,อะไรครับ <c oughs> ไหนดูหน่อย โอ้โห,โโหกระจุย right, เอาละเดี๋ยวเข้าก้าวมาออกมา <c oughs> ใช่ถูกต้องบิลเอ้ใช่ถูกต้องนี่ดัส <c oughs> เราเรามาป้นเราไม่ได้มาฆ่าครับผมในศพที่เกิดนี่ใครไม่รู้นะผมอยู่นีก็มาตายกันกองอยู่ตรงเนี้ย <c oughs> ไปที่โบกี้ส่วนตัวมา อันนี้คือเราก็ต้องขึ้นรถไฟไปกับเขาด้วยสินะไหนดูนีมีอะไรโอู้นีแม่งยางกระงเอ้ยสวยสวยสวยจริงนะเนี่ยโอ้หอยู่แทนบ้านไดเลยเนี่ยตรงนี้ครับผมไหนกดอาก่อนเก็บเหล้าเก็บเบียร์ครับปนขอแห้งผลดีคุณภาพดีเลยเก็บเก็บมีอะไรเก็บให้หมดอันนี้คือเป็นจดหมายอะไรไม่รู้ อ๋อแล้วก็พริกหน้าไม่มีอะไรวางลงเลยว่ะเสียเวลา <Get there. S 1> อ๋อโบสัตว์โอ้ยนี่ไงซิกา้าซิกเรเรดซิกเกรเรดอ๋อก็คือเราไม่สามารถดูดได้เดี๋ยว <See? S 1> ขอดูดซิก้าเล่นหน่อยละกันถ้าอย่างนั้นอ่ะไอ้นี่ซิก้าของดีของดีองดเอนเตอร์ใช้เลยดูด เพิ่มพลังหน่อยพลังดวงตาปฏิหารพลัง Dead Eye. ดเดนไอดีเนี่ยอีเกิลไอดิเอ้ยนัน่นนาฬิกาของแท้ของแท้ต้องสีเงินไม่ดี่ทองคำขาวเลยดีอันนั้นนะเก็บบระบลัดดีคุณภาพดีอันนี้อะไรเนี่ยอีตรวจสอบชนไม้ เดี๋ยวกลับอ่านไม่ดูเรื่องครับผมพริกหน้าอ่าสเปซบาร์ไม่มีอะไรใช่ไหมอ่าวางลงไหนเรามาดูอีกมันโต๊ะน,นี้จะมีอะไรอีกไหนดินชักเหรอคนในดินชักมากดอ,อ่าคนเลยเงินด้วยโอ้มีเงินด้วย,อ,วยอันนั้นอันนั้นอันนั้นแบงค์สิบดอลใช่ไหมดิดลี่โอ้ยยี่สิบห้าดอล ไอ้นี่มันรวยนี่ว่ค้นตู้อีกมีอะไรค้นให้หมดครับวันนี้เปิดอุ้ยกองกองเหล็กมีอะไรเนี่ยของดี่ะเนี่ยโออะไรวะพันธบัตรคืออะไรอ่ะผมไม่รู้จักผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมแค่โจรปล้น ซิก้าซิก้าหมดเลยอนี่นี่คือเราสามารถเปิดไปอีกประตูได้ไหมเนี่ยกลับไปที่แก๊งมาไม่มีอะไรแล้วมัง้งกราดูซิก้ากระดูดแล้วนี่ doing, ซิการ,ร์ต่ออ่าไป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 เขาบอกให้รีบไปหาแก๊งเราก็เดินมาเนาะอิ่มละวันนี้ได้ของเต็มละเจอได้บ้างเจอนี่ธนบัตร I think we could probably sell these pretty easily. Well done. Now would you get rid of all of this? The train? Yeah, get it out of here. What about them? What do you think? I don't know. <laughs> It's up to you. Kill them, leave them here, take them with you on the train. Just make sure they don't send <laughs> no <Belly> after us. Cái nát của lão lẽo đã sẽ hay lão sẽ lựa qua là sẽ bị con đi hoặc con chúa. là sẽ hay lão làm thế nào cũng được. ไอ้ลกูกไอ้เขาเรียกอะไระเป็นคนบนรถไฟอะ่ะเออเขาเราจะฆ่าหรือเราจะปล่อยเขาดีครับผมการจัดการกับกาดอ่าขอดูในนี้กาดมีอะไรนะมั่งเ,ออเราเป็นคนดีแล้วกันเราจะขู่ให้กลัวแล้วกันเนาะ okay. นี่จะไปรถไฟทั right. ้งหมดเลยโอเค <Said> quick. ก็คือว่าเราเราจะเลือกเส้นทางเป็นคนดีนะครับผมคือส่วนตัวลุงลุงว่าลุงจะไปทำตัวเป็นคนปกติแล้วกันแต่ขอก่อนอื่นขอคนขอคนศพก่อนเออเดเดไม่ใช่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 ขึ้นม้าดิ ก่อนอื่นขอค้นศพก่อนละกันนี่ค้นน้โอโคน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 ศพตายเยอะด้วยดิของมันต้องมีเยอะดิขอค้นศพก่อนละกันส่วนรามศพแป๊บมาเมื่อกี้ดั๊ดบอกให้เราอ่ะกว่าจะค้นศพเสร็จโอ้โหรอตั้งนานมาถึงเวลาครับผม ที่ดัสเขาบอกให้เรามาเปิดหัวรถจักรมามาเปิดกันหน่อยดีกว่าเดินเครื่องอไหนอ้อ่าอืม,มนกว่าจะกระโดดขึ้นมาเลยสักนึกว่านึกว่าจะกระโดดขึ้นมาที่ไหนได้กระโดดลงพื้นอยู่นี่ว่ะอ่าโหเสร็จแล้วเหรอวันกิจนี้ ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วตวระเลิงก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะถ้าชอบช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ถ้าแกกดติดตามกดกระดิ่งกดะระฆังเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเลิ้งทำคลิปถัดไปด้วยนะครับผมถ้าอย่างไรตอนนี้ตระเลิงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายายจ้า